สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกันกับช่องเสน่ห์อิสานอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดขมคือเก่าค่ะ มาเลาะเบิงยางบ่อภิรมย์เนาะค่ะตำบลหน้าหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้เราก็มาพบมาพอกันในวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ ไปตามหลุนตามเมืองน้ำกันค่ะว่ามื้อนี้สิได้สิหมานบ่เนาะค่ะมื้อนี้เฮ็ดสิออกบ่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ อุ้ยดอกงาม อือ โอ้ยดอกใหญ่เนาะโอ้ยอ่ะ
ครับ
อืม จ้ะโอ้ย อืม กำลังงามเลยพี่น้อง โอ้ยเอาบ่ได้ งามคือเก่าจ้ะ สีงามดีเนาะ
ครับ
เอ้ย โอ้ยดอกนี่ งามอยู่แต่ขาต่ำ จ้ะพี่น้อง โอ้ยปาดจ้ะโอ้ยงามเนาะเอ
อุ๊ย แม่นครั้บ
ย มางามแต่พี่น้อง พอกล้องไว้ก่อน
อืม
จ้ะโอ้ย งามเนาะ
ครับ
อืม มาล่ะ โอ้ยดอก โอ้ยสีนี่ งามเนาะ
ครับ ม่วง
อืม อืม งามคือเก่าเองเนาะเฮ็ดหมองนี้งามเนาะ
แม่นครับ แบบงาม
อู้แข็งแข็งอย่า แข็งดีสวย
ดอกใหญ่
สวยหรู
หนา
โอ้ย เอ้ยดอกนี่ สะอ่อนคักพี่น้อง
ครับ
เอ้ยงามเนาะ
แม่น
อย่า
อืม
งาม
อย่างหนา
หุ่นดอกนึงจ้ะ กำลังพอดีเลยเนาะ
ครับ
บ่ตูมบ่บานพอดีเลยจ้ะ งาม
เราข้างใน
หุ่นดอกหนึ่งหุ่นหลายดอกอยู่ทางไหนอ่ะ
โอ้ยฝุ่นแม่น
อือเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน
เอาตรงนี้กัน
อือ โอ้ยถึงสองสามดอก จ้ะ เรียงแถวกันหลบสับเลยเนาะ
ครับ
ขาใหญ่ โอ้ยก่อนนี่ ก่อนนี่กำลังงาม
ครับ
งามแท้พี่น้องโอ้ โอ้ยงามคือเก่า เนาะ
ครับ
โอ้ยตัวผุนแห่งงามพี่น้อง ไปไปเบิ่งตัวผุน กำลังพอดีเลยตัวนี้ เห็ดออกทางหมองสูงก่อนเนาะ
ครับ
ทางต่ำบ่เห็นพี่น้อง
แม่น
จ้ะ อือ อื้องามค่ะพี่น้อง โอ้ยว่าแต่เห็ดพลัง เอาภาพนี้ให้นี่
ครับ
เอาไหม อืม เสียดายออกดอกเดียวเนาะ
แม่นครับ
เอาอุ้ยขาอย่า นักจริง สามดอกหรูๆ แต่ขาบ่ใหญ่เนาะ
ครับ
ไปจ้ะ คือมีห้อยคนตัดขาไปเนาะ
แม่น
อุ้ยสองดอกนี่อะ อืมยังดีเขาเรียกว่าเห็นเนาะ
ครับ
งาม
ตัดเมื่อวานนี้
จ้ะ ปุ่นดอกนี้ เป็นขนมปังค่ะอันนี้เนาะ
ครับ
อืม
ดอกหนึ่ง
แต่ยังแข็งอยู่ โอ้ยเขาบ่ได้มา บ่มีเวลาเนาะบ่ได้มาเลาะ เท่าทิมเบิดพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดบ้านเหรอ พี่น้อง เฮ็ดเริ่มบ้านแล้วเนาะ
แม่น
ดอกนี้ อืม ดอกหน่อยก็มี พูน สีงามเนาะ
ครับ
ป๊าดอย่า อือ โอ้ โอ้ยดอกนี่กำลังงามเลย เสียงคนก็เริ่มเข้ามาแน่เนาะ
แม่น
อืม ดิเอาบ่ฝุ่นบ่ฝุ่น
ไป
สี สีงามอีหลี จ้ะ เห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
ทางไหนก็มี โอ้ย ลายแต่ขอบขาวสวยเนาะ
ครับ
งามคือกันเนาะ
ครับ โอ้ดอกหนึ่ง
ไผ
โอ้หน่อยๆอยู่
เออเดี๋ยวค่อยไปเอา โอ้ย มองนี้ซะมามีดอกเดียวอุ้ยขาจอยจอย งามคือเก่าจ้ะเนาะพอดีเลย โอ้งาม หลายดอกเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าอู้ยดอกนี่งามอยู่ แต่เป็นเห็ดขาต่ำเนาะ
ครับ
โอ้ยดอกนี่พี่น้อง งามเด้อจ้ะเนาะ งามอยู่จ้ะ งามอยู่
ครับ ดอกหนึ่งครับทั้งที่
ไป โอ้ยดอกนี้ก็งามอยู่เนาะ โอ้ยสมันหน่อยเถอะ ปั้นเห็ดเข็มเลยเนาะ
ครับ
เห็นออรินจิ อืม ดิ มีน้ำนำด้วยนี่ โอ้
โอ้ย
โอ้ยนางใหม่ฮัก อืมออกในเงาใหม่ จ้ะพี่น้องสรุปผลงาน ผลสำรวจของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้กะ เฮ็ดดอกงามอยู่ค่ะ ดอกงามสีงามกำลังงามแต่ว่าห่างเนาะค่ะพี่น้องย่างใกล้จังสิพอเนาะค่ะ ข้างใกล้บ่แนะนำเด้อพี่น้องว่าเฮ็ดออกห่างจ้ะกะสำหรับคลิปนี้กะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องตุปุติปิ สุดยอดดอกเห็ด